คุณแม่ครับ ครับ
นี่ขอนั่งใกล้ๆได้ป่ะ
โอ้ยินดีเลยครับ
ใช่ ที่นั่งใกล้ๆไม่ได้อยากใกล้ตีเราปวดเข่า
อ๋อ นวดให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรตีขอบใจเก็บมือเดี๋ยวแฟนคลับเธอเยอะจะตกพี่เอา
โอ้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
เคลียร์ให้นะ
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ผมเบาไปหน่อย
ตีตัวสากมากเลยนะ
ทำไมครับ
ตัวสากอาบน้ำบ้าง
อ่ะ
พี่ว่าเขาหอมอยู่ในขอดมหน่อย หอม
หอมเหรอ
หอมชื่นใจ
คือเราเนี่ยสนิทกันมากเพราะว่าเราถ่ายมหาชน ชาวแฟลตเดอะซีรีส์ด้วยกันอยู่นะคะเขาเป็นเด็กมีมารยาทจะจับจ้วงผู้ใหญ่ทุกคนนะคะที่อยู่ใน
The Series ครับ The Series ด้วยกันครับ
ยังไง
กองถ่ายนะคะ
ไม่ปกติผมมีสัมมาคารวะครับแต่ว่า อาจจะจับช่วงอยู่คนเดียว
ไม่หรอกที่เด็กเธอก็เรียกทุกคนเป็นน้องเป็นอะไรไปหมดนะ
เอาไม่ดีเหรอครับ
ค่ะอยู่ในกองถ่ายเรามีมุกกันถ้าพี่ผัดไทยหลับสนิทนะคะกำลังเหนื่อยหลับมาเนี่ยเขาก็จะเดินมาพี่ผัดพี่ผัด
ครับ
ง่วงเหรอแกล้งใช่ไหม
ฉันก็ตื่นมา
ไปแกล้งคนแก่
ด้วยความโกรธเกรี้ยว
สารน่ะ
ไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเวลาถ่ายละครเนี่ยไม่ควรจะหลับนะครับ เพราะว่าหลับแล้วเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมามันจะเบลอครับผมก็เลยอยากจะ
ค่ะ
เขาพูดอย่างนี้เขาหมายความว่ายังไงครับพี่ผัดไทย
หมายความว่าเขาไม่เคยหลับ
อ๋อเหรอ
ค่ะเขาเป็นเด็กที่ไม่เคยหลับนะคะ
ครับ
เอาจริงๆปกติหลับไหมพี่ปอ
โอ้ยในส้วมมันยังหลับเลย
ก็ โอ้โหพี่ผัดพูดแล้วผมเสียเลยอย่าเอาความจริงมาพูดเลยครับ
ตีเราจะไม่ทะเลาะกันต่อหน้าแฟนคลับนะคะมีอะไรเราไปเคลียร์กันที่บ้านใช่ป่ะ
ครับ
ที่บ้านเลย
บ้านบางแคครับ
ไอ้นี่ตกลงนี้เรามาเล่นตลกกันเหรอ
ใจร้าย ค่ะตีเล่าให้ฟังหน่อยเร็ววันนี้เป็นยังไงที่มาที่ไปถึงได้มีโอกาสมาร่วมงานของ
ครับ
OK Magazine ในวันนี้คะ
ก็ จริงๆแล้วงานนี้ก็ได้รับการเชื้อเชิญมานะครับก็จริงๆแล้วงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานช่วยการกุศลใช่ไหมครับ
ใช่
ก็พอดีว่าก็ยินดีแล้วก็ยินดีพอเขาเชิญมาก็ยินดีมาร่วมเลยแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงมาร้องให้ฟังด้วย
เป็นวงของวงวิวิท
วงชื่อวงวิวิตนะครับ
มันก็คือชื่อตีที่ชื่อวิวิทใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
นั่นแหละพี่
แต่ จะออกเสียงว่าวิวิต
แต่พี่อยากเรียกวิวิท
ไม่เอามันต้องอินเตอร์
อ๋อเหรอ
วีวิต
วิวิต
วิวิท
วิวิต
เพราะว่าอยู่หลังเวทีน้องหนิงอย่าลืมเชิญวงวีวิตขึ้นมาทำไมวีวิต
ก็วิวิทวิวิทอ่ะ
วิวิตวิวิตคือชื่อจริงผมครับ
โอ้
แต่ชื่อวงต้องเรียกอินเตอร์นิดนึงว่าวิวิต
เขียนอินเตอร์นิดนึง
วิวิทเรียก
วิวิต
นี่แบบที่แฟนคลับนี่เขาเขียนไว้เห็นไหม
ยาก
ใช่ครับมีเสื้อด้วยครับนี่ครับ
วีวิต วีวิต
นะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะแล้ววันนี้เนี่ยหนิงทราบใช่ไหมคะว่าเงินที่เราทำบุญทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราเนี่ยนำไปมอบให้กับมูลนิธิต่างๆเช่นนะคะมูลนิธิของโรงพยาบาลราชวิถีคือมีเด็กที่เป็นโรคหัวใจที่ต้องการรอการผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องนำเงินจำนวนนี้ไปช่วยเขา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังมีของอะไรนะคะ
เด็กที่ติดเชื้อ HIV ด้วย
HIV นะคะทำไปเรื่องโซเชียลหัวหินใช่ไหมคะ
นะ ค่ะ
แล้วก็ องค์กรอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นน้องตีและแฟนคลับมาวันนี้เนี่ยก็ขอให้ได้บุญรวมทุกท่านด้วย
เดี๋ยวอธิบายเขาฟังก่อนสรุปว่ามีไหมของประมูล
ค่ะ
วันนี้ไม่มีของประมูลครับแต่มีเงินบริจาคที่แฟนคลับเขารวบรวมมาด้วยเหมือนกันครับผม
ตายน่ารักจังเลยอ่ะ
หมายความว่า
ขอเสียงปรบมือให้แฟนคลับหน่อย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณจริงๆแล้ววันนี้ก่อนที่จะมาที่นี่นี่คือ ผมแล้วก็แฟนคลับได้ไปทำบุญกันด้วยที่วัดปทุมครับผมตรงสยามเนี่ยครับใช่ตอนเช้า
ค่ะ อ๋อ
สี เขาบอกว่าไหนๆก็มาละช่วยขายเสื้อหน่อยนะ
ครับ
ให้ตีก่อนเหรอให้ตีก่อนไหม
ให้ก่อน
ให้ตีก่อนหรือให้ตีถอดเสื้อ
ตัวเท่าไหร่ดี
กอดได้นะเชื่อไม่ไหว
ประมูลก่อน
นะครับ
ประมูลเสื้อบวกก่อน
ได้ครับได้
เดี๋ยวจะต้องโต250นะ
เริ่มต้นที่ รอแล้วเหรอ
รอแล้วเหรอครับ โอเคครับ
อ่ะตัวแรกก่อน
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ตีบอกไปเลย
พร้อมก่อน
ปกติเท่าไหร่ครับเริ่มเท่าไหร่
250
250
ก็250แล้วครับ
แถมก่อน
อ้าว
เริ่มต้นนะนี่เริ่ม
ก่อนแรกประมูลนะยังไม่ได้นะประมูลเริ่มต้นที่250ใครให้มากกว่านี้ยกมือค่ะ
การกุศลครับผม
เท่าไหร่คะ
1,000
1,000
โห
สุดยอดครับ
สุดยอด
นี่นะพอบอก1,000นี่หน้าเด็กลงไปอีก5 ปีนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้ก็บอกสู้อ่ะเท่าไหร่คะให้เท่าไหร่คะ
ครับ
มีไหมเท่าไหร่คะใครสู้ไหม
เท่าไหร่ครับ มาจากไหนเขาเนี่ยบอกคนที่สู้ครับ
โอ้โหนี่เร็ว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 เขาบอกเร็วเร็วมาแล้ว
ยังไม่ทันนับเลย
อ๋อไม่เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวสามีมา เอามาให้เหอะให้เหอะให้เหอะ
หนูไม่อยากเห็นใครมาตีกันตรงนี้
ครับผม
ต่อเลย
ขอบคุณครับ
ต่อเลยต่อเลย ต่อก่อน นาน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย น่ารักมากเลย
คือว่าสามีเนี่ยไม่ได้โกรธที่กอดกับตีแต่โกรธว่าเอาเงิน
สรุปขอเงินสามีแล้วนะ
สามี ผ่านไปหนึ่งคนละเหลืออีก3 ตัว
สามตัว
เริ่มต้นที่250ค่ะ
250นะครับเสื้อสวยมากครับแกะให้ดูได้ไหมครับ
นี่ไงใส่อยู่นี่ไง
อ๋อจะเป็นสีเทา
ไหวไหมเนี่ย
อ๋อขอโทษครับ ขอโทษครับป้าครับ ครับ250นะครับ
250ค่ะใครให้มากกว่า210กอดตีพี่บิดได้
มีไหม
โอ้โหพี่บิดแรง
ยากมากเลย
พี่บิดแรง
พี่บิดได้เลยพูดยากมากเลยอ่ะ
ครับผมเริ่มที่250นะครับ
ได้ทุกเพศนะคะได้ทุกเพศค่ะ
ข้างบนนะครับใครอยากจะประมูลนะครับ
255ได้ มา
ได้นะครับได้นะครับ
255ใช่ป่ะไม่เอาเหรอเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
มาค่ะลงมาเร็วเท่าไหร่คะ
3,000นะค ครับ
โอ้ย
อ๋อ300 300นะครับ
ลงมา
300เอาไหมลงมา
300ลงมาเลยค่ะรอเร็ว
300 300ครับผม
โอเค
มีอีกไหมครับได้บุญนะครับได้เสื้อไปด้วยแล้วได้บุญด้วยนะครับ
300 300นะคะ
นะครับ
300นะคะรปภคะล็อกตัวค่ะ300ค่ะให้รปภล็อกตัวไว้เลยนะคะ อ้าวได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ300จะลงมาไหมคะลงมากอดตีไหมคะ
มาฟรีมากอดมากอด
3 นะ3ตัวเหรอคะ
300ครับ300ที่3ตัวครับ อ๋อตัวละ 300 อ๋อตัวเดียว300เอา3ตัว
ตัวเดียว 300
เอาไป
นี่มันจะจบการขายได้ไหมเนี่ย ลงมาไหมคะ ลงมาอ่าน
ลง
อ๋อครับผม
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเรารอนะเรารอ
ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับ
ระหว่างที่รอนะคะเหลืออีก2ตัว
นั่นน่ะสิ
เหลืออีก2 ตัว
มีสีเทาตัวหนึ่งสีขาวตัวหนึ่งนะคะใครจะประมูลไปในราคา 250หรือมากกว่านี้พร้อม
ค่ะ
เป็นไงครับงานนี้เป็นไงครับผม
กอดจาก
ค่ะ
เสื้อสวยมากเลยนะครับ
ถ้าซื้อแล้วไซส์ไม่ตรงกับความต้องการเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
มีครับมีครับเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะ 500 500
500 บาทครับผม
ไม่กอด
อ๋อ500 ไม่ก่อนโอเค
500ไม่ถอด
เขาบอกเขาจูบเลย
ได้
ขอจูบเลยได้ไหม
ฮะ
เขาบอกเขาจูบเลย
เขา
โอ้ย
รู้ว่าเคยกอดแล้วคัน
แหมพูดแล้วผมสกปรก
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อาบน้ำครับอาบน้ำก่อน
มาค่ะเชิญค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นี่สปิริตแฟนคลับนะ เชิญค่ะ
กอดไหมคะกอดสักหน่อยเถอะไหนๆแล้วอ่ะกอดสักนิดนึง
ขอบคุณมากครับผม
กอดหน่อย
กอดไหม ได้ไหม
กอดหน่อย
เอากอดเลยกอด
ขอให้ได้บุญเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
นี่ของก็รออยู่
เอ๊
แล้วข้างบนนะข้างบนลงมาอย่าง
ยังไม่จับทางเหลือตัวเดียวค่ะตัวสุดท้ายค่ะสุดท้าย หาค่ะเท่าไหร่คะ
500
500ว้าวนะกี่คน5คน500แต่5คน
เดี๋ยวฉีกแบ่งกันคนละส่วนได้
ขึ้นมา5คนเลยสิ
แล้วไงแล้วขอกอดครบ5 คนเลยเหรอ
5 คน
อ่านคุณแย่เลยสิน้องตีอ่ะ
เฮ้ยเขาหารกันนะเขาหารกัน
อ๋อเจอกันบ่อยนะครับเจอหน้ากันบ่อย
มาค่ะเชิญค่ะ หลายๆคนดิฉันคุ้นหน้ามากนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
มอบเสื้อและ กอดเลย
กอดเลยค่ะ
จัดให้ นี่รู้ป่ะ นี่พี่เขาแบบโทษนะตะเกียบตอนที่เขากอดอ่ะ
ขอบคุณครับ เดินลงดีๆนะครับ
เห็นหรือยังว่าผัดไทยบอกว่ามันจับจ้วงเห็นหรือยัง
เดี๋ยวพี่ผัดไทยตะกี้ตอนเขากอดต้องติดหันหลัง เราเห็นมือพี่เขาเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาข้ออย่างอื่นด้วยอ่ะ
เชื่อหรือยังว่ามันจับจ้วงมันแตะหัวเลย หัวเราะ
เป็นโทษทีขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวด้านบนเมื่อกี้ตกลงเขาลงมาแล้วหรือยัง
ลงมาแล้วลงมาแล้วกำลังลงมา
เขาลงไปชั้นใต้ดินป่ะครับ
แล้วไปดีล่ะแล้วเขาไปไหนอ่ะ
มีอีกเหรอคะ มีเสื้ออีก
การกุศลครับอะไรครับ
เอาค่ะมีเสื้ออีกเฮ้ยเจ้าหน้าที่เอาเสื้อมาเฮ้ยเอาเสื้อ เสื้อมีเยอะมากจากคุณเนี่ย
เดี๋ยวไปข้างๆก่อน
มีไหม
อ๋อครับครับครับ
สี่ตัวนะ ไม่ต้องกอดแต่สี่ตัว
ครับผม
เอาตัวเดียวเอาไหมใครเอาอีก ไม่กอด
อ่า จะไม่บอกก็ได้
นี่เห็นบอกไม่กอดไม่กอดขึ้นมาก็กอดทุกทีเลยอ่ะ
ของคุณกี่ตัว เอาเสื้อไปอีกสองตัวค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
เสื้อมาอีกแล้วนะคะ ขอเสื้ออีกนะคะ
แฟนคลับตีนี่โอ้โหเหนียวแน่นมาก
บนเวทีของเราก็ขายดิบขายดีอยู่
หน้าใสขึ้นทุกคนเลย
หน้าใสทำไมฮะ
ใช่ครับ
ทำไมหน้าใสขึ้นทุกคนนะ
ก็ทำบุญครับทำบุญเยอะทำบุญเยอะหน้าผ่อง
ค่ะ ตีเขาดูแลแฟนคลับนะคะดีวันครบรอบที่เขารักกันเนี่ยตีเขาจะปาร์ตี้หมากนะคะปาร์ตี้หมากปาร์ตี้พลู แปลว่าอะไรอ่ะ สังเกตว่าแฟนคลับตีไปที่ไหนเนี่ยจะเลอะเทอะเพราะว่าบ้วนน้ำหมากลงพื้นตลอด
โอ้โห เสียเลยพี่ผัด
บอกแฟนคลับด้วยนะคะว่าอย่าบ้วนน้ำหมากลงพื้น
เฮ้ยเขายังวัยรุ่นอยู่
อ๋อค่ะค่ะ
ยังสาวอยู่ครับยังสาวอยู่
อ่ะเอาไปอีกสองตัวจบค่ะ